ต่อไปนะครับจะเป็นโลแล
สวัสดีค่ะ daradaily ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนมาตลอดแม้ว่าเส้นทางอาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่เอมก็เชื่อว่าการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างของเอมอะค่ะมันทำให้เกิดข้อถกเถียงในสังคม
น้องๆทุกคนยังอยู่บนเวทีนะครับ
แล้วก็ทำให้หลาย ๆคนเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองได้ดีมากขึ้น
อยู่บนเวทีนะครับ
ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ เพื่อน ๆ ทุกคนที่เข้าไปในทีม MGT 2023 แล้วก็อยากฝากจังหวัดลำพูนของเอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
ขอเชิญโลแลนะครับ
เพราะว่าเอมยังเป็นมิสแกรนด์ลำพูนต่ออีก1ปี ก็จะทำให้คนลำพูนรู้แน่นอนค่ะว่าเอมจะไม่มีวันทิ้งพวกเขาไปไหน ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้าง
หนูเหรอคะ ก็จริงๆก็โล่งค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูนอนตื่นเช้ามา1เดือนแล้ว <laughs> อยากนอนมาก แต่หลักๆก็คือเอมรู้สึกว่าเราประกวดจนถึงวันสุดท้ายอะค่ะ เราก็มีความสุขมากๆแล้ว เพราะว่าเราทำเต็มที่ ในเงื่อนไขต่างๆที่เราได้รับ แล้วที่สำคัญก็คือเราได้เจอทั้งเพื่อนนะคะ ทั้งครอบครัวใหม่ ครอบครัว PD ครอบครัวด้อมอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้ว่าในทุกอุดมการณ์นะคะมันจะมีคนยืนหยัดอยู่ข้างเราเสมอแม้ว่าสิ่งที่เราทำเราอาจจะไม่ได้รางวัลน่ะ แต่เราจะได้ ว่าไอเดีย มันจะเป็นผลต่อสังคมต่อไปอะค่ะ หนูยังเชื่อในสิ่งนี้ว่าเวทีนางงามมันเป็นอย่างนั้นได้ ถึงมันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ก็ตาม
ต่อไปขอเชิญไฮยาเซรั่มน้องฉัตร
อะไรนะคะ
ดราม่าที่ผ่านมาตอนนี้มันทำให้เอมท้อไหม
ขอเชิญไฮยาเซรั่มน้องฉัตรครับ
ไม่ค่ะ เอมไม่ท้อเลย ต้องบอกตรงๆว่าชีวิตเอมหนักกว่านี้มาเยอะ
น้องๆอย่าเพิ่งลงไปไหนนะครับ
แล้วครั้งนี้อย่างน้อยคือเขายังมี ว่าไอเดียเขามีระบบของเขาที่ให้เราเลือกหรือไม่เลือกก็ได้
น้องๆที่ได้รับรองชุดประจำชาติครับเชิญด้านหน้าเลย
ส่วนอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ ก็เอมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนอื่น
รองชุดประจำชาติประจำของตัวเองได้บ้าง
มันไม่ใช่สิ่งที่เอมต้อง
รองชุดประจำชาติ
มาพูดให้สื่อฟังหรือว่าอะไร เอมแค่รู้สึกว่าการที่เขาให้เราได้ตัดสินใจอ่ะ
รองชุดประจำชาติ
มันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนต้องหวงแหนนะคะคือสิทธิในการตัดสินใจต่อชีวิตของตัวเอง
คนที่ได้ชุดประจำชาติมีกรุงเทพ นะครับ
เหตุผลอะไร
นครศรี
มันเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เฌอเอมแบบ
อำนาจเจริญ
ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ศรีสะเกษสงขลาครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่เอมคิดว่าน่าจะเป็นการตีความคำว่ากิจกรรม แต่ใดๆก็คือยอมรับการตัดสินใจของกองค่ะ ที่สำคัญก็คืออยากจะส่งเสริมเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ แล้วก็ความเคารพที่มีต่อความเชื่อของคนอื่นให้มากขึ้นเพราะว่า
เดี๋ยวขออีกโลโก้หนึ่งเป็นฉัตรเลยนะครับ
ในสังคมไทยของเราเนี่ยยังไม่ได้มีความตระหนักรู้เรื่องนี้มากนัก
น้องๆที่ได้รองชุดประจำชาตินะครับ
หลังจากนี้เตรียมทำอะไรต่อไปคะ
กรุงเทพนะครับ
ว่าจะไปลำพูนค่ะ คือจริงๆปีนี้
ศรีสะเกษสงขลาสตูลนครบุรีรัมย์สมุทรสาครมีไหมนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ
มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนมากๆเลย ต้องบอกว่าจากจังหวัดเล็กๆของเราเนี่ยค่ะก็มีคนมาสนใจมากขึ้น อย่างชุมชนพระบาทห้วยต้มอะค่ะ ก็มีคนไปซื้อสินค้ามากขึ้น
ใครได้รองชุดประจำชาติ
เพราะฉะนั้นเอ็มอยากจะต่อยอดจากตรงนี้ค่ะในเวลาที่มันสมควร
คนได้รางวัลนะครับมารับสายตรงนี้ด้วย
ถ้าสมมติว่ามันช้ากว่านี้3เดือน6เดือนอะลำพูนอาจจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วก็ได้
มาเร็วๆ